สวัสดีคนดูทุกคนอีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวนี้เราจะไป หาของเก่าแก่กัน นะครับ ทางหน่วยรบพิเศษเนี่ยได้ส่ง จดหมายมาบอกเฮียนะว่าให้เฮียเนี่ยไปตามหา ของเก่าแก่จาก พิพิธภัณฑ์มณฑล การสู้นะครับ ที่หลุดหล่นหายไป ใน map ของ DMZ นะครับ แล้วนี้เฮียจะมาหาใน map Serpent Island นะครับ ในโหมด hard ด้วยนะ map ใหญ่เลยนะครับ จริงๆแล้วเฮียเคยค้นหาเขาเจอแล้วนะ คนดู นี่นะครับ ของก็คือของชิ้นนี้ฮะ เฮียหาม้าเขียว ระดับ ultra มาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ นี่คือของที่หายากมากๆอีกหนึ่งชิ้น ใครหาได้เก็บไว้นะครับ ส่วน ระดับ mythic เนี่ยม้าเขียวเนี่ยอยู่กับเฮียถึง2ชิ้นด้วยกัน นะครับ นี่ฮะ เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยนะฮะ ส่วนไหแก้วนี่ยังไม่เจอนะ ยังไม่เจอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แอบหายากอยู่พอสมควร เฮียจะไปแบบโซโล่เลย แล้วก็เฮียจะเอาบัตรไปด้วย นะครับ เอา hotel ไปอีกอันหนึ่ง Serpent ไม่มีละ แต่เราจะไปล่ากัน ลุยครับทุกคนฮะลุยฮะ บอกเลยว่าตัวนี้นี่หล่อเท่มาก เป็นตัวดั้งเดิมของ Call of Duty Mobile ทุกคน เราไปคนเดียวเลย ไม่มีตัวช่วยใดๆทั้งสิ้น เราจะไปตามหาของสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นใน ของคลาสแดง
โหมด DMZ ต่างกับ Delta Force ไหมคะ
แทบไม่ต่างเลยครับ สนุกเหมือนกันเลย มิสเตอร์บิ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปลุยกันนะทุกคนนะ
Welcome to Serpent Island. Unlock missions by exploring and capturing intel.
แล้วตอนนี้ก็
Be prepared for firefights with military contracted mercenaries and free agents.
ฮอบินมาส่งเรียบร้อยแล้ว สักครู่นะครับ ปึ๊บ ลงถึงพื้น เฮียอุ้ยเดี๋ยวเฮียหาจากตึกกลางก่อนเลยแล้วกัน เฮียมองว่าตึกกลางเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ drop ของสำคัญเยอะแยะมากมายนะครับ
The enemy population in this area is moderate.
ซึ่งอีก อย่างหนึ่งเราเอา hotel มาด้วยนะ ไปก่อนนะ เราจะวิ่ง ไปเปิดจุดหลักๆก่อนเลย มันต้องมีของโบราณที่เราตามหาอยู่แน่ๆ
Free mercenaries around.
Who knows?
เป็นของจากกิจกรรมด้วยนะฮะ เน้นเปิดจุดหลักๆครับ ยังไงของสำคัญก็ต้องอยู่ที่หลักๆนะ นี่ไง อันนี้ใช่หรือเปล่า อันนี้คือหนึ่งในนั้นหรือเปล่า เราต้องดูก่อนนะ เนี่ยใช่แน่ๆ ภาพวาดครับทุกคนฮะ ภาพวาดบนก้อนอิฐเหล่านี้เนี่ย ยุคโบราณเลยนะ
The enemy population in this area is moderate.
โอ้โห นี่คืออีกหนึ่งชิ้นนะฮะที่ เราตามหาครับ ใช่หรือเปล่าวะ น่าใช่นะ น่าใช่นะแต่ขอดูก่อน ใช่ ภาพวาดนะ
The exoskeleton rust in
โอ้โห แล้วเราจะ ขึ้นตึกกลางต่อเลย เฮียบอกแล้วว่าอยู่ ตามตึกครับ
Stay alert.
อยู่ ตามจุดสำคัญ
There are a lot of hostiles in this area.
นะ แล้วข้างบนเหมือนจะมีคนกำลังค้นหาของอยู่ครับ เราจะปล่อยให้เขาหนีไปไม่ได้ครับ ทุกคนเราต้องตามไล่ล่าฮะ
The enemy has the weapon.
เราจะปล่อยให้เขาหนีไปไม่ได้ครับ
View its location on the map.
บอกเลย ไม่รอดฮะ ไม่รอดเราแน่นอนนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับ แต่นี่เราคือกัปตันไพฮะ ข้าคือกัปตันนะข้าไม่ใช่คนธรรมดา ดูครับว่าเขาได้อะไรมาบ้างฮะ นี่ครับของแดงของเขา เอามาให้หมดนะ แล้วก็เอาสโมกมาด้วย มูมีบัตรด้วยนี่ มี hotel ซะด้วย โอ้โห แล้วพูดถึง hotel เราเปิดเลยครับ เปิด hotel ตรงนี้เลยฮะ นี่ครับทุกคนนะ มันต้องมีของดีๆแน่ๆแหละ บอกได้เลย บึ๊บ เป็นไงฮะ เป็นไง <laughs> ดีไหมล่ะ บึ๊บ เป็นไง แดงไม่โผล่เลยเป็นไง บึ๊บ ของโบราณยังไม่มานะ ของที่เราตามหายังไม่มานะฮะ ไม่เป็นไร เราจะค้นหาไปเรื่อยๆ ตรงนี้ เราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฟากฝั่งหนึ่ง ไม่ว่าใครจะมาขวางทางเราเนี่ย เราจะไม่ปล่อยเขามีชีวิตรอดไปอย่างเด็ดขาดในสมรภูมิครั้งนี้ นี่ฮะ มาแล้ว โอ้โห จะเป็นอันนี้เป็นทองคำแท่งครับ ไม่ใช่ของโบราณที่เราตามหา แล้วข้างหน้ามีอีกหนึ่งตัว ข้างหน้ามีอีกหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับ ไม่ทันได้ควักปืนนะ ชีวิตของเจ้าก็ดับศูนย์ไปเป็นที่เรียบร้อย อุ้ย ทำไมกล่องมันหลุดออกไปอย่างนี้นะ มีการ์ดนะ มีเข็มอะ เข็มเรามีแล้ว โอ้เรายังไม่ใช้อะไรเลยนะ
The enemy has the weapons case. You can view its location on the map.
ด้านหน้านี่เขาน่าจะเปิดไปหมดแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเฮียจะ แป๊บนึงฮะ มีกลิ่นนะมีกลิ่นนะ เราจะใช้ quest ไล่ล่าให้เป็นประโยชน์นะครับทุกคน quest ไล่ล่าเนี่ยมันจะทำให้เราเจอคนได้ง่ายนะ ถ้าในเมื่อเราตามของยากนะก็ล่าคนละปล้นเลยครับ เปิดเลยตรงนี้ เปิด ภารกิจกำจัดหน่วยของศัตรูใน
Soldier,
พื้นที่เป้าหมาย
intel confirms there's an enemy team with high-value loot in the AO.
ซึ่งอยู่ ด้านหน้าเรานี่เองครับเราคิดว่าไม่มีผิดนะฮะ
You've been contracted to secure it. Marking on your TAC map.
สลิงผ่านอุโมงค์ไปเนี่ยก็ถึงเลย ลอดจากอุโมงค์นี้ไปแล้วมีคนสลิงมาเรียบร้อยครับอย่างนี้เรียบร้อยครับบอกเลย สลิงมาแบบนี้ใช้คำเดียวเลยว่าหวานเจี๊ยบฮะ
Vehicles are now available for purchase.
ดูก่อนนะเช็คของก่อนนะ โอ้มีของ อยู่พอตัวเหมือนกันนะ เอามาก่อนครับทุกคน และนี่คือเป้าหมายที่เราตามล่าพอดีครับจบเลยฮะ ภารกิจเสร็จสิ้น เราจะไปที่เรือต่อแล้วกันนะ เฮียอยากรับภารกิจ ตามล่าอีกหนึ่งครั้งนะเอาตรงนะเฮียดูก่อน ว่าเรือไหมอ๋ออยู่ตรงเรือเลยครับภารกิจตามล่า จริงๆเนี่ยทางฝั่งทางด้านเนี้ยก็มีตี้นะครับ มีตี้เหมือนกันนะในเมืองของ เซอร์เฟนเนี่ย เกม Call of Duty Mobile ครับในโหมดของ DMZ ครับผม เดี๋ยวจะวิ่งเฮ้ยมีคนเรียกฮอคนดูมีคนเรียกฮอ มีคนเรียกฮอด้านหน้าเราเลยครับ ไม่รู้ว่าเราจะทันหรือเปล่านะแต่ว่าฮอมันลงแล้วอะ
Shadow 3 has arrived at
30 วิครับถ้าเขาขึ้นกันครบที่เราไม่ทันนะคนดู โอ้ไม่ทันครับ
Shadow 3,
4 วิสุดท้ายครับโอ้เรามาไม่ทันที่นี้
Commander, all targets and personnel have arrived. We're returning to base.
เป็นอะไรที่เสียดายมากๆ โอ้โหเกือบนะถ้าเรามาทันนะแบบ น่าจะเป็นที่ที่เอาห้องลับใต้ท้องเรือเหรอครับ เขาถึงเรียกฮอออกไปได้อย่างรวดเร็วแบบนี้ ไม่เป็นไรฮะเราจะ วิ่งมาตรง quest ล่าแล้วกัน
Stay alert. There are a lot of hostiles in this area.
สวัสดีครับสวัสดี 127 คนดูด้วยนะครับฝากขอจอเข้าใจฝากแชร์กันไปด้วยนะครับ เราจะมารับ quest ไล่ล่าอีกหนึ่งครั้ง เฮียว่าเขาน่าจะให้เราล่าตี้กล่องบอสแน่ๆเลยเพราะว่าตี้กล่องบอสอยู่ใกล้เรานะครับแล้วก็ อยู่จุดที่ เป็นหนึ่งจุดที่ ยอดฮิตแล้วกัน เป็นจุดติ่มที่ได้เปรียบมากๆหนึ่งจุดนะครับ แล้วทำไม quest มัน bug อย่างนี้ล่ะ รับไม่ได้ quest bug อ้าว quest อยู่ใต้ดิน รับไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่รับแล้วกันนะ เราจะวิ่งไปเลย เขากำลังต่อสู้กันอยู่ทางด้านท้ายเรือครับ โอ้โหเขาอยู่ห้องเขาอยู่จุดเดิมอะจุดติ่มเมื่อคนดู เรียบร้อยครับอย่างนี้ วิ่งมาแบบนี้พูดได้คำเดียวว่า หวานเจี๊ยบ กัปตันบอกอิ่มไป อิ่มจุงเบยฮะเอามาเลยเกาะแดงด้วยครับกดเข้ามาฮะ แล้วเอาของมาก่อนเลยตรงนี้ ด้านหลังมาแล้วครับ มีเสียงปืนจากด้านหลังครับเราต้องดักสลิงไว้ก่อนนะทุกคนนะ มีเสียงสลิงเมื่อไหร่ครับออกไปลูดฮะ โอ้แต่ว่าเสียงยิงอยู่ไกลๆว่ะ มาได้อยู่นะ
Not here on vacation.
เราคือกัปตันผู้พิทักษ์อยู่แล้วครับ เหมือนจะอยู่ด้านล่างหรือเปล่าฮะ
Heads up. The basement evacuation ship is en route. Make preparations to leave.
โอ้ยอย่างนี้รอครับ กัปตันรอเลยฮะ พูดได้คำเดียวว่าต้องรอเท่านั้นนะคนดูอดทนนะฮะ เวลานี้นี่คือเวลาที่เราจะต้องมีสมาธิต่อการรบครั้งนี้มากๆนะครับ สิ่งสำคัญคือโยนของที่ถูกลงไปก่อนเลยนะฮะ ของอะไรที่มันคิดว่าถูกนะครับ 8 โมง 80,000โยนไปก่อนนะครับ 8 โมง 60,000เราเยอะนิ่งๆไว้ นิ่งให้ได้มากที่สุดคนดูนิ่งไว้เลยนะครับจังหวะนี้ อย่ากระตกกระตาก รอเสียงประตูใหญ่ให้มันเลื่อนเปิด ออกมา
The enemy has the weapons case.
คืน
You can view its location on the map.
เราค่อยบุกทะลวง
It's getting stronger.
นะซึ่งเราก็ ไม่รู้ว่าเขาอยู่กี่คนนะครับ
Evacuate before the radiation spreads.
ฟังจากเสียง อาวุธแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสัก 2-3 คน ซึ่งตอนนี้ชิบหายแล้ว มุดมาฝั่งนี้แทน นิ่งไว้ก่อนนะ เขาคงจะไม่ตาย โดยการที่โดนหน่วย โอ้โห หายแล้ว
There are new vehicles available.
นิ่งไว้นิ่งไว้คนดูนิ่งไว้ เขายังไม่ตายใช่ไหม เขายังไม่ตายใช่ไหม เมื่อไหร่เขาจะเปิดได้ครับคนดู
The enemy has the weapons case. You can view its location on the map.
หรือเราควรจะ อ้อมหลังไป เดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยว เขายังไม่เปิดเขาได้ยินเสียงปืนเรา แล้วกล่องบอสเดินทางมาอยู่หน้าเราแล้วครับ กล่องบอสเดินมาชิดด้านหน้าเราเป็นที่เรียบร้อย แล้วยิงกดเรามาฮะ แต่เรายิงกดคืนนะแต่ว่าไม่ทะลุครับไม่เหมือนไทยครับถ้าเป็นไทยนี่ทะลุแล้วนะ รูดล่วงไปหนึ่งฮะรูดล่วงไปหนึ่งครับ ไม่ต้องลีลาครับไม่ต้องลีลาคนดู วับกลับวับกลับครับไม่เห็นไม่เห็นเมื่อกี้ที่เป็นไทย19เขาน่าจะล่วงแต่แรกนะครับเฮียบอกก่อน ความคมเป็นของกัปตันอยู่แล้วครับนี่คือกัปตันนะฮะ บอกได้เลยอย่าหืออย่าหือกับกัปตันแค่นั้นแหละ และที่เหลือนั่นก็เป็นของฉันทั้งหมด ฉันบอกก่อนกล่องบอสด้วย ซึ่งฉันจะดูตรงนี้ก่อนนะฮะ เกาะแดงอีกหนึ่งอันนะเอามาฮะ
The basement evacuation ship is preparing to depart.
กัปตันต้องไม้คุ้มนะตรงนี้
You have the weapons case.
นี่ ครับ
Evacuate safely with it.
แล้วไปครับประตูนั้นน่าจะเปิดแล้วฮะ เราไม่ได้ต้องการออกเรือฮะตอนนี้ฮะ เพียงเท่านี้มันไม่เพียงพอสำหรับเราครับ โอ้โหเสียงประตูยังแอดแอดอยู่เลยนะฮะ ยังไม่เปิดฮะ มีสองอย่างครับข้างล่างเป็นศพไปแล้วกับเขาดักเราอยู่ตรงน้ำฮะ เราจะวิ่งไปครับคุณดู เราจะวิ่งไป อย่างโลภมากและลาภหายซึ่งลาภนี้จะหายหรือไม่ต้องรอดู ปีน กัปตันไพ่ปีนนะ บึ๊บขึ้นมาตรงนี้ โอ้ตรงนี้ยังไม่เปิดด้วยอย่าลืมนะกล่องนี้สำคัญนะครับ โอ้โหแล้ว นี่คือของล้ำค่าที่เราตามหาอยู่ แล้วมาแล้วฮะมาอยู่กับเราตรงนี้แล้วมาอยู่ในเซฟสำคัญเลย นี่คือม้าครับ ล้ำค่ามากๆ ซึ่งเรากำลังจะเรียกลิฟต์แล้วลงไป ตรงนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่า อันตรายเหมือนกันครับเขาอาจจะดักเราอยู่นะฮะ โอ้โห ของจากพิพิธภัณฑ์นะครับ มณฑลการสู้นะครับที่โดนปล้นมานะฮะซึ่งตอนนี้ทำไมเราขึ้นแล้วเราลง ออกเลยดีไหมเฮ้ย 10M อะ 10M ออกเลยไหมออกเลยไหม หรือไอ้ข้างล่างมันจะดักเราวะ เฮ้ยคนดู กับตันขอถามความเห็นว่าควรออกเลยไหม กัปตันก็เสียวเหมือนกัน บึ๊บ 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 <laughs> เจ้าเป็นศพไปแล้วเหรองั้นกัปตันจะต่องานให้เองฮะ สบายมาก ไม่เป็นไรงานนี้กัปตันจัดการเอง
The wind is spreading radiation. The radiation area is expanding.
ของถูกๆโยนไว้ก่อนเลย ของ 80,000 กัปตันไม่เอา ค้นพบ มานี่ของแสนกว่าเอามาก่อนฮะ บับไม่เอาอันนี้ถูกไป กัปตันไม่ชอบของถูก นี่ฮะของแสนกว่าหยิบมาฮะ
The radiation area is spread.
อีก2 ช่องแดง
The extraction point is about to close.
หน่อยแดงหน่อยอ่ะแสนกว่าเอามาฮะแสนกว่าเอามา
Get ready, soldier.
โอ้โหไม่มีของแดงนะครับแต่ว่าก็ได้ของแสนกว่ามาเยอะอยู่ เหมือนกัน อันนี้มาอันนึง ที่เหลือออกครับวิ่งนะคนดู ตอนนี้นี่อย่าลืมนะครับว่าเรามีกล่องบอสอยู่บนหัวนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งแมปเนี่ยเขาจะเห็นเรานะฮะ ทั้งแมปเขาจะเห็นเราทันทีนะครับ ซึ่งถามว่าเราหวั่นกลัวไหม ไม่ฮะ
There are new vehicles available.
เราไม่รู้สึกตื่นตระหนกหรือตกใจอะไรทั้งนั้นนะครับ
The radiation area is spreading. Evacuate now.
การตามล่าของสำคัญเหล่านี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่า ต้องใช้ประสบการณ์ขั้นสูงของกัปตันไพรซ์อย่างนี้ อย่ามองข้ามจุด ที่มันเหมือนจุดไม่ได้สำคัญแต่มันคือจุดสำคัญนะครับในโหมดของ DMZ เนี่ยทุกจุดสำคัญทั้งหมดนะฮะ มีคนเรียกคอครับ
Open Extraction point is closing.
เราจะพยายามวิ่งไป เผื่อเขาจะช้าไง เผื่ออาจจะมีตี้เรียกคอออกอีกครั้งหนึ่ง อีกระลอกหนึ่ง ไปครับไปครับเรายังไม่พอใจกับสิ่งที่เราได้มา ซึ่งมันไม่น่าทันนะฮะไอฮอเนี่ยแต่เราก็จะไปก่อน ทำไม่ทำไม่รู้ เราหิวฮะซึ่งมันไปแล้วหรือยังฮอเนี่ย ยังไม่ออกยังไม่ออกหอยังอยู่ หอยังอยู่ฮะ อย่าเพิ่งออกนะหอรอก่อนรอ ตั๋วบินเที่ยวสุดท้ายของฉันก่อน ฉันกำลังวิ่งไป ฉันคือกัปตันไพร และหอเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ เบิกเรียกรถมา เรามีตังค์อยู่เรามีตังค์อยู่คนดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาจจะมีคนแบบมาตามล่าเหมือนกันแล้วมาเจอเราก็ได้ ซึ่งจริงมันก็ไม่น่าแปลกที่เขาจะออกนะครับทุกคนเพราะว่าเขาเห็นกล่องเรานะ กล่องเราเนี่ยมันวิ่งได้นะวิ่งมาถึงตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิกเอานะฮะคนดู ตรงนี้ เพื่อที่จะเบิกรถ
The enemy population in this area is low.
เราวิ่งมาก่อนเลย เราวิ่งมาก่อนเลยนะ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น 11M นะฮะนี่คือ 11M จากแมปนี้และในการลงโซโล่นะครับบอกก่อน ไม่ได้ลงเป็นทีมหรือไม่ได้ลง เราเบิกคันนี้มา คันนี้นี่ขับง่ายสุดแล้วคนดู โยนเลยฮะ
Friendly care package inbound.
พร้อมครับอ้าวไม่นั่งอ่ะไป เราจะต้องขับไปออกฝั่งนู้นนะ เราจะไปตามรางรถไฟเลยง่ายสุด ไปครับเพราะว่ารถไฟเขาเพิ่งมานี่ เพราะฉะนั้นตามรางนี่ง่ายสุดแล้ว กัปตันไพนี่บอกได้เลยว่า เซียนนะเซียนกับการไต่รางรถไฟ ขับไปเรื่อยๆ
You've entered the radiation area.
ชูแวบ
Keep your eye on the radiation spread.
ทนพิษบาดแผลไป ก่อนนะตรงนี้ ทางนี้เนี่ยไวที่สุดแล้วคนดู อย่ารอช้า ขับไปก่อน
The radiation area is spread.
อดทน ไว้โอ้ยโอ้ยยางกระตัดโอ้โห
The extraction point is about to close.
ทางมันขับยากฮะ ก็ต้องบอกว่าตัวหนอน
Extraction helicopter's pickup point has been confirmed.
รางรถไฟเนี่ยมันอันตราย
Check your map for details.
The enemy population in this area is moderate.
ระหว่างที่จะออกเราต้องระวังด้วยนะครับทุกคนเพราะว่า
The wind is spreading radiation. The radiation area is expanding.
ตอนนี้เนี่ยเรามีถึง10 กว่า M นะฮะ ถ้าโดนปล้นไปเนี่ย มันน่าเสียดายมากๆ
Clear.
เรียกฮอแล้วครับ หารถจากไหนครับมันจะมีร้านค้าอยู่นะฮะ
The extraction point is closed. Intel on the final extraction chopper's location will be available shortly.
เราต้องมีเงินนิดนึงครับ นี่ฮะกล่องบอสฮะออกรอบเกือบรอบสุดท้ายครับคุณดู มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วสำหรับเรา
Shadow 3 has arrived at the extraction point. Hurry. There are new vehicles available. The radiation area has started spreading rapidly. This time it's covering the entire island.
แค่นี้เราก็พิชิตได้แล้วครับ และของล้ำค่าที่เราตา
Good work, soldier.
มหา
Mission was a success.
ของที่สูญหายไปจาก
All supplies are intact.
พิพิธภัณฑ์นะครับสำหรับ ของหายากอะ่ะ เฮียได้รับจดหมายให้เฮียมาตามล่า ของล้ำค่าจากพิพิธภัณฑ์มณฑลการสู้เราได้มันมาแล้วฮะ ถึง2ชิ้นด้วยกันในการลงครั้งเดียว เพราะฉะนั้นนี้การลงครั้งนี้นี่คุ้มค่ามากๆนี่คือการลงคนเดียวด้วยนะฮะได้เกาะแดงมาถึง2ตัวนะครับ แล้วได้ชิ้นนี้มาด้วยฮะดูฮะ ได้กล่องบอสมาอีกทุกคน โอ้โหสุดยอดมาก15แต้มฮะ นี่เต็มเต็มอิ่มอิ่มไปเลยคนเดียว ตรงนี้กัปตันไพรครับ โอ้โหแล้วนี่คือความตื่นเต้นของโหมด DMZ